สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ เราทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า ทำไม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ต้องจัดให้มีการตรวจสอบภายใน นะคะ เนื่องจาก มาตรา 79 แห่งพรบวินัยการเงินการคลังภาครัฐ พ.ศ. 2561 กำหนดว่า หน่วยงานของรัฐต้องจัดให้มีการตรวจสอบภายใน ถูกไหมคะ เราทราบกันแล้ว ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด ซึ่งก็คือว123 ลงวันที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2561 นะคะ จะต้องจัดให้มีการตรวจสอบภายใน และถือปฏิบัติตามมาตรฐานและหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังนะคะ เราก็ทราบกันไปแล้วว่ามาตรฐานและหลักเกณฑ์กระทรวงการคลัง ขั้นตอนกระบวนการตรวจสอบภายในจะต้องเริ่มตั้งแต่ไหน และกระบวนการสุดท้ายจะต้องดำเนินการอย่างไรไปคร่าวๆแล้วจากคลิปต่างๆที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ หากเราไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นี้ ก็ทราบกันแล้วว่าจะมีบทกำหนดโทษว่าอย่างไรนะคะ ในส่วนของหน่วยงานภายนอก ที่จะเข้ามาตรวจสอบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเราอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ในเรื่องของการตรวจสอบภายในนะคะ ว่ามีหน่วยไหน ที่เข้ามาตรวจด้วยนะคะ 1 ที่เราพบเราเจอทุกๆปีเลยนะคะ ก็คือ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.นั่นเองนะคะ เวลาสตง.เข้าตรวจ สตง.จะขอ คำสั่งแต่งตั้งผู้ตรวจสอบภายในของหน่วยงานของท่าน สตง.จะขอแผนการตรวจสอบภายในประจำปี สตง.จะขอรายงานผลการตรวจสอบตามแผนการตรวจสอบของท่านนะคะ หน่วยงานที่2ที่จะเข้าตรวจสอบในเรื่องของการตรวจสอบภายใน ก็คือ กระทรวงการคลัง ซึ่งก็คือกรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัด หรือสำนักงานคลังเขต ที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆในพื้นที่ของท่าน จะเข้ามาตรวจ ประเมินสุขภาวะการคลัง 5 ด้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นจะมีเรื่องของการตรวจสอบภายในอยู่ด้วย จะตรวจตั้งแต่การจะทำคำสั่งแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบภายใน ตรวจแผน ตรวจรายงานผลนะคะ และก็ตรวจตามมาตรฐานและหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังนะคะ ที่ผู้ตรวจสอบภายในถือปฏิบัตินะคะ หน่วยงานที่3ที่จะตรวจ ในเรื่องของการตรวจสอบภายในของท้องถิ่นของท่านก็คือ นะคะ กลุ่มการ เงิน และบัญชีของสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดแต่ละจังหวัดของท่าน นะคะเขาก็จะมีแผนการตรวจสอบนะคะเขาจะมีแผนว่า ปีหนึ่งจะเข้าตรวจท้องถิ่นใดบ้างในจังหวัด และก็จะมีการตรวจ เรื่องของการตรวจสอบทั้งแผนทั้งรายงานผลด้วยนะคะ หน่วยงานที่ 4 กองตรวจสอบระบบการเงินบัญชีท้องถิ่น กองตบนะคะกองตบซึ่งสังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ก็จะเข้ามาทำการตรวจแผนการตรวจสอบภายในรายงานผลการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตรวจสอบภายในของหน่วยงานของท่านด้วย นะคะ และ หน่วยที่ 5 ก็คือคณะกรรมการประเมินผลประสิทธิภาพการปฏิบัติงานหรือ มาตรฐาน LPA ที่ทุกปีนะคะหน่วยงานของท่านจะต้องได้รับการประเมิน ในเรื่องของการตรวจสอบภายในนะคะ จะเป็นตัวชี้วัดที่อยู่ในด้านที่ 1 ด้านบริหารจัดการนะคะ จะบอกว่าตัวชี้วัดจะต้องมีคำสั่งแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบภายใน จะต้องมีผ่านการตรวจสอบ และจะต้องมีการรายงานผลการตรวจสอบภายใน ซึ่งรายงานผลจะต้องครอบคลุมทุกหน่วยรับตรวจในหน่วยงานของท่าน อย่าลืมนะคะ ตรวจสอบภายในนอกจากพรบกำหนดให้ท่านต้องจัดทำแล้ว ท่านจะต้องรอรับการตรวจจากหน่วยงานอื่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ